ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ มาหาเขียดนะครับ แล้วก็ เจอห้างเจอกระท่อมข้างนานะครับ ก็นั่งพัก ช่วงพักให้หายเมื่อยนะครับเดี๋ยวผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คือเป็นเรื่องจากประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์จริงๆเลยนะครับ ที่ผมได้เจอมานะครับ แล้วก็คนใกล้ตัวเจอมานะครับ เวลาที่ออกไปหาปลา ไปปักเบ็ดตามกลางทุ่งนะครับ ก็สำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เจอมา2ครั้งนะครับ แล้วก็คนอื่นอีกเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ผมจะเล่าให้ฟังเลยว่าเขาสัพยาเนี่ยนะครับ เขาสัพยานะครับ สมัยก่อนนะครับ ที่แรงมากนะครับ วันโกน วันพระเนี่ยนะครับ คนเฒ่าคนแก่บอกนะครับ วันโกนวันพระนะครับ ตอนดึกๆเนี่ยจะมีเสียงดนตรีไทย เสียงดนตรีไทยลอยตามลมมาเลยครับ ลอยตามลมมาได้ยินตามบ้านเลยนะครับ ก็ ไปปักเบ็ด ตอน อายุ10กว่าๆนะครับ ไปปักเบ็ด ก็ไปด้วยกัน4คน นะครับพวกไปกับพวกพี่4คน คือเขาไปกันก่อน เขาก็ลงแถวๆหลังเขา ลงกันที่เต็มหมดแล้ว แล้วผมอะตามไปที่หลัง เราก็ไม่มีที่ลงเบ็ดนะครับ ก็เลยต้อง ขี่รถขึ้นจากหลังเขานะครับ ขึ้นไปบนเขา แล้วก็ไปลงหน้าเขานะครับ ก็ไปไล่เบ็ดมันมีที่อยู่ ช่วงตอนเย็นช่วงเกี่ยวเหยื่ออะไร ช่วงเลาะเบ็ดเที่ยวแรกก็ปกตินะครับ ก็คือเขาอยู่อย่างนี้นะครับ เขา แล้วผมปักขนาดกับเขาไปเลยครับ ข้างบนเขามีวัด มีกุฏิ มีศาลาอะไรอยู่บนเขานะครับ พระก็มีไม่กี่องค์ คือตอนเลาะเบ็ดเที่ยวแรกเนี่ย พวกไฟพวกอะไรที่อยู่ตามกุฏิตามห้องน้ำตามศาลาอะไรอ่ะมันปกติ นะครับ มันไม่ดับไม่กระพริบไม่อะไรปกติ ผมก็เลาะมาก็ปลาก็กินดีครับ พอตอนเลาะเบ็ดเที่ยว2นะครับ ประมาณเที่ยงคืน ลองนึกภาพตามนะครับ ขี่รถขึ้นจากหลังเขาไปนะครับ ต้นไม้นี่คลุมไปเลย ขี่ผ่านไปปุ๊บ พอไปจอดรถ เดินเลาะเบ็ดนะครับ เดินเลาะได้ประมาณ5หรือ6คันนี่แหละ อยู่ดีๆอ่ะไฟตรงกุฏิ นะครับ ไฟตรงกุฏิที่อยู่บนเขาอ่ะ อยู่ดีๆดับพึบ แล้วก็ติดพึบ แล้วก็ดับพึบ แล้วก็ติดพึบ แต่เราเห็นแล้วแต่ผมไม่ได้แงะขึ้นไม่ได้หันขึ้นไปมองนะครับผมเห็นแล้วหางตาเห็นแล้วว่าไฟมันดับๆติดๆคือเหมือนแบบมีคนกดดับ แล้วก็เปิดแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดอยู่อย่างนี้ ตอนนี้ผมก็ไม่สนใจผมนึกว่ามีคนมาเข้าห้องน้ำหรือมาปิดเปิดอะไรก็ พอเดินก้าวไปอีก ปิด ดับปิดดับปิดดับเร็วขึ้นถี่ขึ้น ผมก็สงสัยนะครับก็เลยเร่งไฟหัวเลยเร่งไฟหัวให้เต็มที่แล้วเร่งแจ่มๆเลยนะครับเร่งให้เต็มที่เลย ก้มหน้าปุ๊บพอเร่งปุ๊บผมก็เงยหน้าขึ้นไปมองแล้วก็ส่องไฟหัว ไปตรงที่ไฟมันดับๆติดๆพอเงยหน้าส่องขึ้นไปแสงไฟหัวผมไปโดนตรงนั้นนะครับไปโดนจุดที่ว่าไฟดับติดนะครับ พอเงยไป ปัง เป็นเสียงผู้หญิงนะครับ ขนลุกครับ เป็นเสียงผู้หญิงนะครับ เป็นเสียงผู้หญิงแบบ โหยหวนลงมาเลยพอส่องขึ้นไปเสียงผู้หญิงแบบ โอ้ยยาวมาอย่างนี้เลยครับ ผมก็โอ้โหขนลุกขาแข็งเราไม่เคยเจอนะครับ เราไม่เคยเจอประสบการณ์ในครั้งแรกเลยนะครับ พอเป็นเสียงโหยลงมานะครับ ผมว่าก้มไฟหัวเลยก้มไฟหัวหลบแล้วก็ หันหลังค่อยๆเดินคือใจอยากจะวิ่งนะครับแต่คือว่า วิ่งไม่ได้มันเป็น หัวคะนาแล้วน้ำท่วมนะครับมันก็เป็นเฉาะแฉะลื่นมั่งมีดินมั่งอะไรมั่งมีน้ำมั่ง ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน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  พอถึงรถก็ หันหลังกลับรถได้บิดไม่ฟังเสียงเลยครับพอไปถึงที่พักก็ไม่ได้เล่าให้พวกพี่เขาฟัง เพราะว่ากลัวเขาจะกลัวกันนะครับ ก็เหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์แรกนะครับที่ผมเจอครับก็คือเจอกับตัวเลยได้ยินเป็นเสียงแต่ไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนนะครับคือได้ยินแต่เสียง เรียกว่าขนลุกกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เหตุการณ์นะครับครั้งที่สอง เหตุการณ์ครั้งที่สองครับ คือไปปักเบ็ดเหมือนเดิมนะครับแต่ไปกับน้าออฟ วันนั้นนะผมลืมผมไม่รู้ว่าเป็นวันพระใหญ่ ปกติวันพระใหญ่เนี่ยผมจะไม่ออกหากินจะไม่ออกทุ่งไม่ออกคืนเลยคือว่าจะไม่ไปคุยกันตอนนี้เราลืมก็เลยแล้วลูกเหยื่อที่จับมาลูกเขียดอ่ะ มันเหลือก็เลยอยากจะไปปักกันอ่ะ ก็ขี่หาไปทั่วแล้วครับทุกที่มีคนลงเบ็ดมีคนจองให้หมดแล้ว มันเหลืออยู่ที่ที่หนึ่ง ไม่มีใครปักเบ็ดเลยคือไม่มีรอยถางหญ้าไม่มีรอยเท้าไม่มีรอยเลย คือเป็นนา ผมไม่เอ่ยชื่อนะ เป็นนาของลุงคนหนึ่งแกเสียชีวิต อยู่ที่นาครับ ตรงข้างคันสะ คือว่าเสียชีวิตแบบว่า ไม่ปกติอะครับ คือไม่ใช่แบบตามธรรมชาตินะครับผมไม่เอ่ยชื่อนะ เราก็ บอกออฟตรงนี้เนี่ยเชื่อดิไม่มีใครปัก แสดงว่าปลามันต้องกินดี ก็เดินลายเบ็ดกันไปลายล้อมนากันเลย สภาพก็คือเป็นนาและเป็นสระนะครับ เป็นสระของแกแล้วน้ำในสระท่วมออกมาที่นา เหลืออยู่แค่ตรงนั้น ผมก็ลายเบ็ดไป ลายเบ็ดล้อมไปเลย พอใกล้ๆจะไปถึงจุดที่แกเสียชีวิตนะครับ อยู่ดีๆมีเสียงอะไรร่วงลงจากข้างบน เหมือนใครเอาอะไรขว้างลงมากลางนาครับ น้ำกระจายเลย ถ้าเป็นปลาฮุบหรือกบกระโดดเนี่ย ผมคนหากินผมรู้อยู่แล้ว ว่ามันเสียงปลาหรือเสียงหินลงไป และคิดดูอะตรงนั้นมีผมอยู่2คนกับน้าออฟอะ ผมก็ พอร่วงลงมาตุ้มปุ๊บผมแงะมองหน้ากับน้าออฟเลย ผมก็เลยพูดไปว่า ลุง ผมมาหากิน ผมไม่ได้มาลัก ไม่ได้มาขโมย ต่างคนต่างอยู่ เราก็พูดอย่างนั้น ผมก็เดินลายเบ็ดอะไรผมไปปกติ คือเบ็ดอยู่ตรงนาที่แกเสียชีวิตเนี่ย ตรงที่แกเสียชีวิต40 คันนะครับ แล้วก็ตรงอื่นอีกประมาณ 20-30 คัน ก็มาเกี่ยวเหยื่อมาอะไรเลาะรอบแรกก็มาถึงเวลาเลาะประมาณ 2 ทุ่ม ก็เดินเลาะไป เชื่อไหมครับ เบ็ด40 คัน ไม่เคยได้ปลาแม้แต่ตัวเดียว ทั้งที่หมายสวยมากน้ำอยู่แค่ตรงนั้น แต่พอเลยล็อกของนาแกไปแล้วอ่ะ ปลามันกินไปได้ปลาช่วงอื่น ก็มาคุยกันนะออฟ เดี๋ยวก่อนผมย้อนให้ฟัง พอผมไล่เบ็ดเสร็จแล้วนะ ผมก็กลับไปกินก๋วยเตี๋ยว กัน ก็เขาก็ถามพวกแม่ค้าพวกคนรู้จักก็ถามว่าเอานูเองไปไหนกันมา บอกผมไปไล่เบ็ดมาป้าบอกเอาไปไล่ที่ไหนบอกไปไล่ของนาลุงคนนี้ เขาแงะมองผมเขาหันมองผมทั้งร้านเลย แล้วก็มีคนนึงพูดว่า นู เองจะได้ปลากันหรือ ตอนเขามีชีวิตน่ะเขาห่วงนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นปลาเป็นผักเป็นอะไรที่เขาปลูกใกล้ๆนาเขาเนี่ยใครแตะไม่ได้เลย ผมก็บอกเขาไปว่า ผมมาหากินผมไม่ได้มาลักไม่ได้มาขโมย คนก็อยู่ส่วนคนผีอยู่ส่วนผี เราก็พูดไปอย่างนั้น ตอนนี้ตัดมาถึงตอนเลาะเบ็ดนะครับตอนเลาะเบ็ดเที่ยวแรกประมาณ 2 ทุ่มนะครับ40 คันไม่เคยได้ปลาแม้ตัวเดียว ก็มาคุยกันนะออฟบอกออฟเอาไงดี นะออฟเขาจะเก็บตอนเช้าจะเก็บเช้าเลยตอนนี้ผมว่า ตอนเช้าเราขี้เกียจตื่นมาตอนเช้าไงเราก็บอกออฟเดี๋ยวเก็บเลย พอถึงเวลา 5 ทุ่มนะครับ 5 ทุ่ม ผมก็เดินเก็บเบ็ดไปกันออฟผมเป็นคนเดินเก็บ เดินหยิบถอนคันเบ็ด คือ ตรงเนี้ย ตรงจุดเนี้ย เป็นตรงที่แกเสียชีวิตนะครับ แล้วเบ็ดผมต้องไปอย่างนี้ ก็ห่างกันประมาณสัก3 เมตร มันเป็นคูน้ำกั้น แล้วก็เป็นตรงที่แกเสียชีวิต แล้วก็เป็นหัวคะนาไปอย่างนี้ พอเดินไปพื้ไปถึงหัวโค้ง ตรงที่แกเสียชีวิตอะ ผมก็เก็บเบ็ดอะไรปกติ แล้วก็หันหลังเดินไปเก็บ ที่เบ็ดที่เหลือ อยู่ดีๆอ่ะ น้าออฟอ่ะ เดินมาแบบติดหลังผมเลยนะ เดินมาแบบแทบจะขี่ไหล่ผมเลย แล้ว เราก็แงะไปมองหันไปมองน้าออฟบอกออฟมีอะไร มันก็เงียบ แต่ผมรู้แล้ว ว่าหน้าตาไม่ดีแล้วล่ะ คือว่า หน้าตาเปลี่ยนสีอะ ก็ไม่ได้พูดอะไรกัน ก็เดินเก็บเบ็ดปกติ ก็ปลาวันนั้นก็ไม่ค่อยได้นะครับ ก็เก็บมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอมาถึงที่รถ น้าออฟก็ยังไม่พูด เงียบ ตอนนี้ผมก็ขับรถกลับบ้าน ก็ไปแยกกันตรงถนน พอถึงบ้านน้าออฟโทรมาถามผม พอถึงบ้านปุ๊บเนี่ยโทรมาเลย บอกแชมป์ มึงได้ยินเสียงป่าวะ อ้าว เราก็ไม่ได้ยินแล้วบอกเสียงอะไรตรงไหน บอกตรงทางโค้งมุมสระอะมึงได้ยินเสียงไหม ตอนที่กูเดินไปหามึงอะตรงที่กูเบียดมึงอะบอกไม่ได้ยินได้เสียงอะไร บอกเป็นเสียงอะคนยืนบ่นอยู่บ่นพึมพำพึมพำเลยเป็นเสียงคนเลยบ่นมาจากบนคันสระ เราก็เอ๊ะแล้วตอนนั้นใครจะไปบ่นตอน5 ทุ่มอะถ้ามีคนเนี่ยเราต้องเห็นแสงไฟแล้วเราต้องเห็นไฟหัวแล้วว่าต้องมีคนแน่ ตอนนี้น้าออฟบอกจริงๆไม่ได้โกหกกูได้ยินจริงๆบอกอ้าวแล้วมึงทำไมไม่บอกกูตอนนั้นบอก กลัวเราจะกลัวผมจะกลัวตอนนี้ผมว่าโอ้โหบอกตอนนั้นก็ไม่ต้องเก็บเบ็ดกันแล้ว แต่นี้ก็อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่2นะครับที่ว่าไปเจอกับน้าออฟแต่ผมไม่ได้เป็นคนเจอนะน้าออฟเป็นคนเจอ ต่อมาก็เป็น <coughs> เหตุการณ์ที่3นะครับ ย้อนไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนี่เนี่ย อันนี้เป็นหลังเขาสัพยาข้างคลองเลยนะครับมันจะมีสะพานนี้นะครับ ประวัติเลยนะสะพานหลังเขาเนี่ยนะ มีคน สู้กันมีคนฟันกันนะครับแล้วก็เสียชีวิตทั้งคู่ แต่มันนานมาแล้วนะครับ ผมก็ไปปักเบ็ดก็ไปกัน4 คน มีพี่ 3 คนแล้วผมก็เด็กกับเขา เขาปักฝั่งทางคลองทางหลังเขาผมก็ปักสะพานอีกฝั่งหนึ่งทางนา แต่เนี้ยพี่คนอ้วนน่ะ เขาก็ไล่เบ็ดเกี่ยวเหยื่ออะไรปกติรอบแรกอ่ะ พี่คนอ้วนอ่ะเขาไปเลาะก่อนไปเลาะเบ็ดแล้วปลาเขาไม่ค่อยติด ก็มานั่งคุยกันอะไรกันบอกเดี๋ยวรอเลาะรอบสองเผื่อปลาไม่ติดแล้วบอกเขาไม่เอาเขาขี้เกียจเดินปลาไม่กิน เขาก็เลยกางมุ้งบนสะพานนะครับ กางมุ้งไว้บนสะพานเลย เราก็พอถึงรอบสองประมาณสัก5 ทุ่มกว่าๆเนี่ยเราไปเลาะเบ็ดกันบอกพี่ไม่ไปเลาะไงบอกไม่ไปขี้เกียจเดิน เขาก็นอนอยู่ในมุ้ง แล้วลมมันก็พัดพอผมเดินไปเลาะเบ็ดฟึบเนี่ยลมมันก็จะพัดสวนมาเลยเอื่อยๆเลย นึกสภาพนะครับมุ้งนะ มุ้งมันก็จะปลิวตามลม ปลิวตามลมไปใช่ไหมครับมุ้งปลิวตามลมไป ตอนนี้เขาก็นอนมองมุ้ง ทำไมมุ้งปลิวไปอ่ะเหมือนมันไปพะดะอะไรเหมือนมันไปติดอะไรเนี่ยทำไมมันถึงไม่ปลิวทั้งที่ข้างหลังอ่ะ ไม่มีสิ่งกีดขวางเลยนะมุ้งก็ปลิวไปเหมือนไปติดอย่างเงี้ย เขาก็มองเพ่งตามอง รู้ไหมครับ มุ้ง มันไปติดอะไร เป็นรูปร่างนะครับมุ้งเป็นรูปร่างนะ เนี่ยเหมือนมุ้งลอยมาแปะเหมือนคนยืนเอามือไพล่หลังเนี่ยแล้วชะโงกหน้ามองอ่ะชะโงกหน้ามองในมุ้งอ่ะแล้วมุ้งลอยมาแปะหน้าเงี้ย ทั้งที่มีกันอยู่4 คนนะ แค่นั้นเนี่ย ขนลุก ลุกวิ่งสะบัดเลยสายมุ้งใส่มุ้งขาดกระจายเลยเป็นผมผมก็วิ่งอ่ะคุณลองคิดดูสิอ่ะ คุณนอนอยู่ในมุ้งอ่ะแล้วมุ้งพัดไปอย่างเงี้ยอยู่ดีๆอ่ะ เหมือนมัน ไปชนกับหน้าคนอย่างเงี้ยกำลังชะโงกมองคุณอยู่เงี้ย เป็นคุณนี่อยู่ไหม ผมก็ไม่อยู่กับคนนึงแหละขาดให้ขาด อันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ ที่3นะครับที่เคยเจอ แล้วก็ เหตุการณ์ที่4นะครับ ลุงข้างบ้านผมเขาเล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องจริงเลยนะ เป็นเรื่องจริงเลยเขาเล่าให้ฟังนะครับเขาชอบไปหากบ คือกบอะเวลาไปหามันชอบอยู่ชายคลองนะครับแล้วจากข้างบนลงถึงชายคลองเนี่ย มันมีหญ้ามีอะไรเขามองไม่ค่อยเห็น เขาก็เลยลุยน้ำ หากบนะประมาณระดับนี้เลยเอวขึ้นมาหน่อยเงี้ย เขาก็เดินลุยน้ำหากบไปเลยถือสวกไปอันนึงเดินลุยน้ำไป เขาก็ส่องไฟไปกลางคลองเลยนะครับเขาส่องไฟไป เขาก็ดูกบดูอะไรไปแต่เขาไปเตะตาอยู่อย่างหนึ่งตรงกลางคลองอ่ะ มีอะไรดำๆลอยอยู่ เขาก็นึกในใจเลยคิดว่าเป็นพวกรากผักตบชวา คิดว่าเป็นรากผักตบก็เดินหาไปไม่สนใจ พอเดินเข้าไปฟึบ มันก็เห็นยิ่งว่าเห็นแบบเห็นดำๆเห็นชัดขึ้นเงี้ยก็คิดว่ายังเป็นรากผักปองอยู่ พอเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับเขามัวแงะไอ้หันมองส่องกบตามชายคลองนะครับ พอไปใกล้ๆระยะประมาณสัก4 เมตร 5 เมตรเงี้ย เขาก็ส่องไปไอ้ที่จุดดำๆตรงนั้นที่เขาเห็นว่าเป็นรากผักตบ รู้ไหมครับเป็นอะไร เป็นผมคนนะครับ เป็นคนนอนคว่ำหน้านะครับผู้หญิงนอนคว่ำหน้านะครับผมสยายเลย เขาก็แบบ ตอนแรกเขาก็ตกใจเขาตกใจมากเลยแบบคิดว่าผีหลอกตอนนี้เขาก็ยืนดู มันไม่ใช่ผีครับมันกลายเป็นศพ ผู้หญิงนะครับนอนคว่ำหน้า คือนอนคว่ำหน้าอยู่ในคลองเลยแล้วก็ผมยาวเลย เขาก็รีบขึ้นของจากคันคลองเอาสวก ตะกุยตะเกียกตะกายขึ้นมา แล้วก็รีบบิดรถเข้าบ้านไม่พูดไม่เล่าให้ใครฟังเลยครับเป็นไข้เลย แล้วก็วันต่อมาประมาณสักบ่ายโมงก็มีคนไปช่วยกันเอาศพขึ้น จนทุกวันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นศพใครเลยครับ เพราะว่าเรื่องมันหลายปีมาแล้วนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมได้เจอมานะครับ4เหตุการณ์นะครับที่ว่า อธิบายไม่ได้อะที่ว่าอธิบายไม่ได้เลยที่ว่าเราเจอมาเนี่ย ก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับก็เป็นประสบการณ์จริงนะครับที่ว่าผมเคยเจอมาเวลาออกไปปักเบ็ดไปหากินอะไรอย่างเงี้ย ก็ ท่านผู้ชมท่านใดมีเหตุการณ์อะไรก็ เอามาแชร์กันให้ฟังบ้างได้นะครับในใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปหาเขียดก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมถ้ามีเรื่องเด็ดๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ ขอบคุณครับ